ปกติถึงจุด checkpoint มันน่าจะนี่นี่ เฮ้ย
ระเบิดไปแล้วคอมระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มเปิดไลฟ์แล้วเหรอ
คอมระเบิด
แล้วทำไงอ่ะ
แม่ง ใช้คอมหนักเกินค้างแล้วก็ดับไปเลย
เออ เออ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับไฟไม่ได้ตกเมื่อกี้แม่งคอมค้าง แม่งหายไปเลยอ่ะ เกินไป แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับทุกคนแป๊บนึง โอ้ คอมค้างแล้วแม่งดับไปเลย แม่งเอ้ย สวย สุดยอดจริงๆมาครับมาใหม่ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ โอ้ยเลยจะเชื่อว่ะแม่งอะไรวะเนี่ย ชีวิตแป๊บนึงนะ เหลือจะเชื่อจริง ฮัลโหลไอทีได้ยินปะ
ได้ยินเพื่อน
โอเคตะกี้ตะกี้กูลืมปรับหูฟังอีก คอมระเบิด
โอ
อีกครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงได้อีกครึ่งชั่วโมงแป๊บนึงขอตั้งค่าอะไรแป๊บนึง
้
เดี๋ยวเดี๋ยว
งางางา